สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทานนิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับกลับมาเจอกันในค่ำคืนนี้ครับกับเรื่องราวของวงการฟุตบอลอาเซียน แล้วก็วงการฟุตบอลไทย ประเด็นอะไรเด็ดๆเรามาคุยกันในคลิปนี้หลายเรื่องราวเลยทีเดียวนะครับก็พูดถึงประเด็นนะครับยังไม่จบนะสำหรับประเด็นของการเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของกลุ่มอาเซียนฟุตบอลเป็นทัวร์นาเมนต์พิเศษที่ถูกจัดขึ้นนะครับแล้วก็ทีมอาเซียนเอาชนะแมนยูไปได้1-0นะครับซึ่งประเด็นมากมายยังถูกกล่าวถึงอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะโค้ชของเวียดนามนะครับอย่างคิมซังชิกที่คุมทีมชุดนี้ของอาเซียนก็ได้ออกมาเชียร์นะครับสตาร์จากเวียดนามครับเอาจริงเอาจังนะเชียร์แบบเอาจริงเอาจังเลยอ่ะเขาบอกว่าไฮลองเนี่ยเพิ่งร่วมฝึกซ้อมก่อนเกม1วันนะแต่ไฮลองทำผลงานได้ดีในแมตช์นี้ไฮลองก็คือคนที่แบบว่ากูจะเกิดนะจะยิงทุกช็อตขอแค่ได้เกิดได้ยิงแมนยูจะหล่อจะเท่มากนะฮะช็อตของเขาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดซึ่งนั่นแหละโค้ชของเขาคิมซังชิกบอกว่าคล้ายกับในทีมชาติเวียดนามไฮลองทำได้ดีมากฉันหวังว่าไฮลองจะมีโอกาสในการแข่งขันเวทีระดับนานาชาติมากขึ้นนอกจากนี้ยังหวังว่าอโมริมจะคอยจับตาดูไฮลองด้วยอยากให้แมนยูซื้อไฮลองครับอันนี้เขาไม่ได้เอาฮานะเขาสัมภาษณ์ออกมาแบบนั้นจริงๆซึ่งก็มีแฟนเวียดนามมากมายฮะออกมาชมถึงเทคนิคและความกล้าหาญของไฮลองครับแต่ว่าแฟนอาเซียนกลับมองแตกต่างว่าไฮลองเนี่ยจะฉายคนเดียวเป็นบอลชายเดี่ยวเลยนะฮะคนอื่นเรเยสของฟิลิปปินส์ก็เล่นดีหรือว่าไซยาสิของออสซี่ก็เล่นดีนะครับผมมองว่าถ้าจะเอาไฮลองเนี่ยเอาไซยาสิของออสซี่ที่ยังดีกว่านะฮะอันนี้ก็ไม่เห็นด้วยกับคิมซังชิกแต่ก็นะแกก็ชมลูกทีมของแกนะครับแต่คิมซังชิกก็มองนะครับบอกว่ามันยอดเยี่ยมมากนะที่เล่นกับสโมสรที่ดีที่สุดในโลกเพียงแค่ซ้อม2วันเท่านั้นแต่รู้สึกเหมือนเล่นด้วยกันมายาวนานถึง20ปีโอ้โหโหดเราสามารถยิงประตูได้มากกว่านี้เราน่าจะยิงประตูได้มากกว่านี้แต่ฟุตบอลไม่ง่ายเลยชัยชนะเหนือแมนยูมีความหมายกับผมมากและผมเองมีช่วงเวลาอันล้ำค่ากับอาเซียนออลสตาร์เช่นกันนี่ฮะอาเซียนร่วมใจเหมือนเล่นกันมา20ปีซ้อม2วันมันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อแต่แฟนแมนยูก็บอกกันนะว่าเขาแค่บินมาเที่ยวเฉยๆจะจริงจังอะไรนะฮะแต่เขาเอาจริงนะไม่รอดหรอกนะเอาก็ว่ากันไปนะครับมันประเมินค่าไม่ได้แบบนี้อย่างน้อยๆอ่ะเราก็ได้เห็นรอยยิ้มของมองมองลวินที่ยิงประตูทีมที่เขาชื่นชอบอย่างแมนยูได้คนพม่าได้โด่งดังกว่าใครเพื่อนเราได้เห็นปฏิวัติคำไหมนะครับได้ถ่ายรูปคู่กับไอดอลมากมายเห็นแฟนเขาแชร์อยู่เบนมีความรู้สึกมีความสุขเล็กๆในใจหรือวรชิตนะฮะเห็นยิ้มยิ้มยิ้มแบบนั้นใจเขาคงชุ่มฉ่ำไปด้วยความสุขมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ของนักเตะจริงๆนะครับแต่ไม่เห็นด้วยกับคิมซังชิกตรงที่ไฮลองนี่แหละจะให้โค้ชแมนยูจับตาดูอยากให้ซื้อไฮลองไปร่วมแมนยูโหดกว่านี้เขายังไม่พูดเลยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คิมซังชิกทำดีนะครับไม่ใช่เราจะพูดถึงในแง่มุมเสียหายของเขามีภาพหนึ่งที่ผมรู้สึกประทับใจใน คิมซังชิกก็คือระหว่างเฉลิมฉลองกันอยู่นั้นนักเตะเวียดนามนะครับก็มีความสุขอยู่รวมกันพร้อมกับสตาฟนะฮะแล้วก็มีพวกนักเตะลาวยืนงงอยู่ครับออสซี่ยืนงงอยู่คือแต่ละคนมันความรู้สึกนะไปเตะเราก็ไม่ได้สนิทสนมกันขนาดนั้นเหมือนกับไปงานราชการนะทำตามหน้าที่ไปแต่ว่าคิมซังชิกเนี่ยกำลังเห็นเบนเดวิดเนี่ยยืนอยู่ครับแล้วเหมือนจะเขินอายนะเบนก็เป็นคนเขินอายอยู่แล้วนักเตะแต่ละคนก็แบบทำท่าเขินอายถ้าเขาไม่เรียกเราก็ไม่กล้าไปเข้าเฟรมกับเขานะแต่ว่าคิมซังชิกเนี่ยวิ่งเข้ามานะเพื่อที่จะมากอดเบนเดวิดเนี่ยแหละก่อนใครนะคนอื่นก็แค่เรียกเฉยๆแต่เบนเดวิดเนี่ยดูปฏิกิริยาคิมซังชิกครับดูท่าเขาชอบมากเลยเนี่ยวิ่งเข้ามากอดแล้วก็เอาตัวเบนเข้าไปถ่ายรูปครับกับโดดุยมานนะซังชิกดูเอ็นดูเบนค่อนข้างเยอะเหมือนกันเบนก็แบบว่าเหมือนจะไม่ไปนะผมเขินผมย่านครับผมเขินครับพ่อย้อยพ่อใหญ่คิมซังชิกก็เอาตัวไปถ่ายรูปจนได้แต่ว่าช็อตนี้ตัวแทนจากไทยวรชิตกับปฏิวัติคำไหมไม่ได้เข้ามาร่วมเฟรมด้วยมาไม่ทันนะมัวแต่เฉลิมฉลองอยู่ด้านโน้นคุยกันอยู่ด้านโน้นสองหนุ่มเราก็ไม่เป็นไรนะมันเขินอายกันบ้างครั้งแรกเป็นมุมมิติที่แตกต่างที่เราได้เห็นในฟุตบอลอาเซียนนะปกตินี่ใส่ในสนามกันดุเดือดตลอดนักเตะของเราอย่างปฏิวัตินี่เขาก็พูดถึงเยอะนะแมนยูแต่ผมดูคอมเมนต์เนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงใครรองเลยนะหนึ่งเขาพูดถึงปฏิวัติคำไหมสองคือมองลวินแค่นั้นคนยิงประตูกับผู้รักษาประตูคือเขาเอาไปเปรียบเทียบกับโอนาน่านะฮะซึ่งโดนล้อเป็นประจำอยู่แล้วก็จบไปนะฮะแมตช์นี้ก็เป็นความสุขกับชาวอาเซียนเท่านั้นมันก็ยังการันตีอะไรไม่ได้อย่าง BG เนี่ยเอาชนะดอร์ทมุนด์ถล่มทลายนะทุกวันนี้กริบเลย <laughs> เอาว่ากันไปมาขยับกันมาที่เรื่องราวนะครับต่อเนื่องหลังจากที่ในช่วงกลางวันนะไทยจับสลากมาเจอกันอีกแล้วกับมาเลเซียถ้านับกันจริงๆแทบจะทุกปีนะเจอมาเลเซียเป็นประจำไม่รู้เป็นไรลีฟ้าลิขิตก็เริ่มจากมาเลเซียนี่แหละซึ่งมาเลเซียเขาก็ไม่โอเคนะที่จับเจอไทยอีกแล้วเพราะว่าเขามองว่าสถานการณ์ตอนนี้ในทีม U23 ของมาเลก็ไม่ได้นิ่งสักเท่าไหร่แฟนบอลส่วนใหญ่เขามองว่าโหในกลุ่มที่พวกเขาอยู่เนี่ยนอกจากจะมีไทยเป็นตัวเต็งนะฮะทำไมถึงเป็นตัวเต็งเพราะว่าเป็นเจ้าภาพด้วยต่อให้สูสีกันแต่ความเป็นเจ้าภาพได้เปรียบอย่างมากเหมือนกับโค้ชนิชิกายะที่พูดเอาไว้ว่าการเป็นเจ้าภาพเนี่ยสำคัญเนี่ยเขาบอกว่าการมีประเทศไทยและเลบานอนเนี่ยการที่มาเลเซียจะผ่านเข้ารอบเป็นเรื่องค่อนข้างยากเลยทำไมต้องเจอไทยตลอดด้วยไม่เข้าใจผมมั่นใจว่าไทยและเลบานอนจะผ่านเข้ารอบแน่นอนส่วนคนอื่นก็อดทนหน่อยนะเนี่ยไทยหรือเวียดนามมาเลเซียไม่สามารถหนีรอด2ทีมนี้ไปได้แน่หวังว่าคราวนี้จะมีโค้ชที่มีประสบการณ์บางทีมาเลเซียอาจจะเอาชนะประเทศไทยได้เนี่ยสยามเป็นเจ้าภาพอีกแล้วเหรอเนี่ยพี่สยามและลุงเลบานอนจะต้องรุมกระทืบเราแน่นั่นคือความกังวลของมาเลเพราะว่ามาเลบางทีก็อดนะครับเวลาเจอกับไทยแต่ปีนั้นนะจูเมือนเข้ารอบปีฟ้าลิขิตเพราะว่าเขาฟอร์มดีจริงเราดันไปเสมอมองโกเกือบไปเหมือนกันดีที่ลาวเนี่ยดันเอาชนะมองโกทำให้เราแบบแซงมองโกเข้ารอบไปที่ผมจับตาที่สุดคือขุมกำลังนะผมคิดว่าเด็กชุดนี้โดดเด่นขึ้นมาหลายคนเอราวันกานิเย่สยามยับอย่างเงี้ยนะเสกสรรราตีนิชิกายะเขาก็มองว่าต้องโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักนะคู่ต่อสู้ก็ต้องมองมาที่เราเหมือนกันเพราะเราเป็นทีมวางคิดว่าพวกเขาเองก็คงเตรียมความพร้อมเราจะไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวังนะในการแข่งขันครั้งนี้ฉะนั้นจงเชื่อใจนิชิกายะแล้วก็สำคัญนะพอแข่งจริงกันไม่ใช่ว่าฟอร์มทีมกันซะดิบดีมีแต่ซูเปอร์สตาร์แต่แข่งจริงเอาที2ที3มาเล่นเหมือนกับโค้ชระ <laughs> อันนี้ผมบอกเลยผมโคตรสิ้นหวังผมไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกมาดามจัดการด้วยเพราะมันหลายครั้งแล้วที่เป็นแบบนั้นพอเอาเข้าจริงไม่มีคนมาเตะเนี่ยส่วนใน ทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยนะครับตอนนี้ถูกประเมินโดยโค้ชเติร์กเมนิสถานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมบอกแล้วว่าเขารู้จักเราดีนะครับเขาประเมินเรามาก่อนหน้านี้ แต่อิชิอินี่สิต้องพยายามพอสมควรนะครับในการตาม scout โค้ชคนนี้โค้ชคนใหม่ของทีมชาติเติร์กเมนิสถาน นั่นคือเมเรดอฟนะครับโค้ชวัย 42 ปี ก็เป็นอดีตนักเตะของเขา เพราะว่าโค้ชเก่าเนี่ยลาออกโดยกระทันหันเพื่อไปคุมทีมในลีกยุโรป ทีนี้นี่เมื่อเมเรดอฟเข้ามาเนี่ยเขาทำงานอยู่ในสมาคมอยู่แล้ว เขารู้ในเรื่องราวของทีมชาติไทยนะครับที่เขา scout มาเนี่ยตามที่สัมภาษณ์กับสื่อเติร์กเขาบอกว่าการเจอไทยอ่ะถือว่าเป็นงานที่ยากเลย ความรับผิดชอบรออยู่ที่ข้างหน้าแล้ว ต้องเต็มที่เพื่อแก้ปัญหาของทีมในตอนนี้ เพราะทีมชาติไทยเป็นทีมที่มีการจัดระเบียบได้ดีมากเมเรดอฟบอกว่าผมดูการแข่งขันในรอบคัดเลือกกับศรีลังกา ต้องบอกว่าทีมเหล่านี้กำลังพัฒนาไปในทางที่ดี ทีมชาติไทยได้รับการฝึกสอนจากผู้เชี่ยวชาญชาวญี่ปุ่น ซึ่งปลูกฝังรูปแบบการเล่นที่เป็นระบบรวดเร็ว และผสมผสานกันอย่างลงตัว ในบรรดาทีมทั้งหมดที่ไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกเนี่ยเรากำลังต่อสู้กับทีมที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างไทยเลยนะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงถูกจัดอยู่ในโถแรกในการแข่งขันการจับสลากสำหรับคู่แข่งของเรา นอกจากไทยแล้วยังมีศรีลังกา ซึ่งไม่ง่ายเลยตอนนี้มีนักเตะจากยุโรปที่เล่นฟุตบอลอย่างชาญฉลาด ดังนั้นไม่ควรประเมินใครต่ำเกินไป ไม่มีใครในกลุ่มนี้ที่เป็นตัวแจกอย่างชัดเจน ทุกเกมเหมือนนัดชิงเลย ซึ่งยกไทยเป็นเต็งหนึ่งเลยนะฮะในรอบนี้ทุกทีมเลยที่ไม่ได้ไปฟุตบอลโลกทีมไทยถือว่าแข็งที่สุดในมุมมองของเขารู้หมดนะอิชิอิเป็นยังไง การเล่นเป็นยังไง แต่เราเองก็ต้องศึกษาเขาให้มากพอเพราะว่าผมเห็นอิหร่านไปเล่นสนามนั้นของเขาสนามหญ้าเทียมนะอิหร่านเฉือนมาแค่ 1-0 ซึ่งไล่กดยากมาก โอกาสยิงก็ไม่ใช่เยอะอะไร เราไปต้องละเอียดสุดต้องแบบบีบเข้าใส่เลยให้แบบตกใจไปเลยตั้งแต่แรกนะฮะนี่อันนี้พูดในเชิงที่โค้ชเข้ามาวิเคราะห์เรานะจะได้รู้กันว่าเขาคิดกับเรายังไง ส่วนเราต้องรอดูนะฮะเพราะว่ายังไม่รวมตัวกัน จะรวมตัวกันเนี่ย2วันก่อนแข่งกับอินเดียนะฮะในเกมอุ่นเครื่องน้อยมาก เพราะว่าในวันที่เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็ยังมีแมตช์แข่งขันบอลถ้วยอยู่เลยนะฮะไม่รู้จัดยังไงฮะมาเตะกันจนป่านนี้บอลลีกจบไปตั้งนานโอ้ยพอใหญ่เซ็งจริง นั่นคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันที่เห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า
กดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะจ๊ะผมสิบ่ลืมบุญคุณหลายกดแน่แน่อาจารย์